แนะนำให้ชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ราคา 1,650,000 บาท สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบ้านมือสองเน้นตามสภาพนะคะ อยู่ใน ซอยวัดลาดปลาดุกค่ะ ตำบลบางคูวัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ บ้านพร้อมที่ดิน 50 ตารางวานะคะ บรรยากาศดีเดินทางสะดวกทำเลสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ 4 ห้องนอน 1 ห้องโถง 2 ห้องน้ำนะคะ แต่ค่ะแต่แปลงนี้ทางด้านเจ้าของต้องการขายเงินสดค่ะทุกท่าน 1,650,000 บาทเงินสดนะคะ สนใจลองนัดดูค่ะ เข้าชมพื้นที่นะคะ ลองคุยเจรจากันดูค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อคุยเจรจาค่ะ และนัดหมายล่วงหน้าเข้าชมแปลงจริง JK โนขอแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วย ว่างๆก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์สติกเกอร์ ไว้ส่งกำลังใจให้กันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ